โอเคนะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Dead Island นะฮะ ตอนนี้ Dead Island ก็จะไม่ใช่เกมฆ่าผีต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่พิธีกรนะฮะกาย ก็เขาอาจจะเป็นนักฟุตบอลด้วยก็เป็นได้ดูจากลักษณะ <laughs> น่าจะใช่
<laughs> ตื่นไม่ไป
วันนี้เราไม่ได้มาฆ่าผีนะก็ไหนโกยไหนวะ โก
เออ
โกยไหนวะ มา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 
เดี๋ยวนะเอาเอาบอลลูกนี้ทิ้งไว้ก่อน
วันนี้ <laughs> มันขวางอะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ไปนู่นเลย
ทีมทีมคนเล่น
เอ้าเขาโกไปแล้วโอ้โห ยางยางยาง โกมามา
เอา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 
เอาแล้วเขาเริ่มนะครับโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยทีมกันละ
บอล บอลหนูจะเล่นเอ้ยมันออกนอกโกไปแล้วฟาวแล้วเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยเลยเดี๋ยวขอนั่งพักครับ
เออเราใช้ลูกฟ้าสิ
เนี่ย ลูกฟ้าอยู่ไหนวะ เตะบอล อ่ะวิ่งชาร์จ เอ้ยโอ้ ตัวลังกำยำเตะได้แค่นี้เองเหรอ
เอาหาย
เข้ามาแล้วไม่ให้ไม่ให้
อ้าว เฮ้ย
ไม่ ออก
เอาออก
กำออกไงวะเตะเอาเอาเข้ากัน แล้วโกมันอยู่ไหนยังไม่รู้เลย เอ้ย เอ้ยบอลชายหาดชัดๆ
เราต้องเตะให้เข้ารถด้วยไม่ใช่
เอาดิ เอ้ยเอ้า
มันเบี้ยวเออ เออเออเออ โอ้ย
ไม่ให้บอลไม่ให้บอลแยกบอล no ไม่ให้บอล ไม่ให้บอลจะเข้าโกแล้ว กลับโคเข้าโก
เออ
ไม่ เข้าโก โอ้เหนื่อยแล้ว
เอ้ย
ไปไหนแล้ววะ ไม่ ไม่ให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะเตะเข้าโก ไอ้เตะออก
เรา
เตะออก
ไป
กายเตะออกอ่ะเดี๋ยวโอ
ล้งน้ำไป
ไม่เอา ไม่เล่นชายหาด
โอ้
น้ำมันเย็นช่วงนี้หนาวด้วยอ่ะบอลหายไปเลย จะเตะเขา ไอ้เหี้ยบอลวาร์ป
โดดคิกบอล โดดคิกไม่โดดคิกไม่โดนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยบอลไปไหนแล้ววะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป
ต้องเข้ามาโอ้ยเตะทะลุตัวไปเลย เอา
เฮ้ย
เออ
เอา
เอา
ไม่ไป
เอา
บอกว่าเตะเข้าไป
นี่
มันไม่เข้าโกลสักทีเหรอ เออ
โอ้โหขอ
เออ
เออ
โอ้ดูดิบอลบอลแม่งเป็นรอยดำๆเลยอะ
ไม่ โยนไม่โดนเอ้า โยนแล้วไม้กูหายไปไหนนี่
ไม้วาร์ปได้
โอ้ยไม้หายเลยชิบหายยังใช้หมัดก็ได้
อย่าง ไม้ออกบิง
เอ้ยต่อยบอลต่อยบอล
ไอ้ทะเลาะกับคนไม่พอมาทะเลาะกับบอลอีกโอ้
เออต่อยต่อยอืม
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
ต่อย
บอลออกนอกสนาม
<laughs>
เอ้ย
เตะเอาไป
โอ้ย
เ
จะเข้าแล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟด้วยหมัด
เฮ้ยฟาวเฮ้ยแฮนแฮนจะบ้าเหรอ
<laughs> เล่น
เฮ้ยมันไม่เข้าสักทีวะ
ไม่มีโกให้เข้ามากกว่า
เอาเดี๋ยวบอกนะมันติดโลก ไม่ติดนี่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นอยู่คนเดียวเออ
เฮ้ย ไม่ให้
เออ เออ เออ
เอาบอลไปไหนแล้ววะไอ้
อุ้ยเลี้ยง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 ได้เลี้ยงได้
ไอ้เลี้ยงได้อะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
<laughs> หยิบแม่งไม่ให้เลี้ยงเออ
ไม่เลี้ยงไม่มีตังค์จ่ายเลยไม่เลี้ยง
เอ้ยอย่าไม่ ไม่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 อ๋อต่อยแม่ง
มันติดขอบสนามติดขอบ เอ้า
ไอ้เอา เตะเอาไปรถไฟเอาหาย
บอล เอาหายเลยบอล โอ้
อยู่ในนี้ละใครยังจะเอาได้เนี่ย
What's in here? ตกลงใครจะชนะเนี่ยวันนี้
ลูกฟ้าไปแล้วนะฮะอยู่ใต้ถุนเอาไม่ได้ แดงได้ลูกแดงลูกแดงเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เงียบเงียบควายเงียบเงียบเงียบ
จะเข้าไปอีกลูกนึง ไม่เนียน
เอ้ย
ไม่อัดเลย
ไม่ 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 เอา
เอาหาย เข้าไปได้อีกลูกนึงค่ะ
ไม่ต้องวันตกลงสรุปวันนี้มีใครชนะนะกรรมการเนี่ยกรรมการกรรมการ กรรมการครับไม่ไม่ตกลงไม่มีใครชนะใช่ไหมครับ กรรมการมาคุยกับผมก่อน กรรมการ โอเค